เฮ้ what's up น้องเลิฟ ก่อนจะไปเข้าไปดูคลิปเนี้ย ก็ช่วยกันกดไลค์และกดติดตามหน่อยนะ มีเรื่องแค่นี้แหละอ้อเกือบลืม ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ จะได้เช็คประชากรหน่อยว่ามีใครยังติดตามพี่บ้าง ก็มีเรื่องแค่นี้แหละ
โย่สวัสดีกันด้วยครับทุกคน คุณเห็นอะไรไหมครับ ผมคือชิวกายนั่นเองนะ คือใน map เนี้ยที่ผมจะมาเล่นก็คือเป็น map ที่เป็นกระแสเลยช่วงเนี้ย เป็นที่คนแบบว่าดูใน Netflix แล้วมันต้องออกมาสักหน่อยนึงอ่ะ เออ ในคำแนะนำนะ ในชื่อเรื่องว่า Squid Game นั่นเองนะ ก็ผมก็ยังไม่เคยดูนะ แต่ช่วงนี้เป็นกระแสมากเลย ผมก็ขอเล่นหน่อยละกันนะ กับสุดหล่อ Chill Guy นั่นเองนะ เรามาดูกันซิว่าชิวกายของผมเนี่ย จะผ่านได้ไปถึงกี่ด่านนะ โอเค ตอนนี้มาเรามาถึงละโอ้ย มีให้เลือกเป็นยามด้วยอ่ะ แต่เงินผมไม่ถึงว่ะ เป็นไรเดี๋ยวผมขอเป็นผู้เล่นก่อนแล้วกัน อยาก อยากแบบว่า ผู้ผู้เอาชีวิตรอดนะ survival survival อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า ช่างทำกระจกก็จะตายหรือเปล่า เราถ่ายรูปไว้ก่อนเลย ยิ้มไว้ แต่ผมอะไม่ต้องยิ้มครับ เพราะผมทำหน้า Chill Guy เพราะผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเพราะผมชิลนั่นเองเนี่ย อ่า เอาโอเคนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มกันแล้ว ไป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  รอผมด้วย รอผมด้วย รอรอรอ โอ้ มาแล้ว โกโกวาที่ดูอยากได้ โกโกวาที่เป็นซีหวีลาพูดเหี้ยอะไรเนี่ย ไปไปไปเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้ว หยุด อ่า ไม่มีใครตายครับ เอ้า มีคนโดนยิง เรียบร้อย หยุด เอ้า มีคนโดนมองไม่ได้ครับ ตอนนี้ อุ้ย อู้ตาย วิ่ง หยุด เออ โอ้ ตาย ตายเรื่อยๆเลยว่ะ หยุด อ๋อ ใครไหม มีใครตายอยู่ไหม ไม่มี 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 วิ่งครับ วิ่ง หยุด อ๋อ เฮ้ย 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 อุ้ย วิ่ง หยุด อะ อะ เอ้ย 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 อ่า โอเคนะ ก็ดูหน้าผมไว้ก่อนละกัน เพราะผมอะชิวกายยังไงล่ะ อ่า ตอนนี้ก็เรามาดูผู้โชคร้ายนะครับว่าใครจะโดนยิงอีกนะครับ ปึ๊บ อ่า ไม่มีใครตายนะครับ เอ้า โดนยิงเฉย โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้ก็มาดูผู้โชคร้ายนะครับ ว้า ผู้โชคร้ายตายไปหลายคนอยู่นะเนี่ย เออ ไม่ได้นะ เงินรางวัล สี่สิบสี่ ดอล โอ้คนเยอะเยอะขนาดนี้มาให้ สี่สิบสี่ ดอลมันไม่น้อยกันไปเปล่า อุ้ย มันเป็นเกมคัดแยกสีว่ะ ไม่รู้ว่านี่มันต้องลุ้นเพื่อนร่วมทีมเลยนะว่าใครช้า ถ้าช้านี่คือแบบ <laughs> เราจะตายกันทั้งหมดนี่นะครับ เราทีมเดียวกันเราก็จะตายหมดนะฮะ เราขอจอยตี้หน่อยได้ไหมอ่ะ หาจอยตี้ก่อนดีกว่า อุ้ยผมอยู่เส้นวงในเลย ต้องมันต้องมาลุ้นสองอ๋อผมคนแรกนี่ว่ะ อ่ะ ไป go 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 เรา เรา เราไม่ถ่วงเวลานะครับ เราให้เพื่อนร่วมทีมแบบ เน้น เน้นรอด เน้นรอดนะฮะ ดู Chill Guy ไว้นะครับ อ่า จับคู่ จับคู่ โอเค สี่เหลี่ยมอยู่นี่ อยู่นี่ มันต้องให้เหลือแค่เบคอนเนี่ย เบคอนต้องสู้ให้ได้นะ สี่เหลี่ยมอยู่เนี่ย สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม เออ อย่าคิดนานดิเบคอน เร็ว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 กด กดมั่วๆไป เบคอน เอ้ย เร็วๆ เวลามันถอยเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันจะไม่ทัน กดมั่วๆไปเลย เล็งอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาแล้ว ผมไปล้อเขาเยอะหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้แม่งคนอื่นเขาเดินไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเบคอนยืนอะไรเนี่ย ทีนี้เกมนี้เราไม่รอดนะ อ้าวหลุด disconnection โอ้ มึงมา disconnect ตอนนี้ ไม่ ไม่ทันแล้ว <laughs> โอ้ what the hell อ่าโอเคนะ ผมกลับมาแล้วนะ คือรอบที่แล้วอ่ะ เบคอนอ่ะ มันโยนเกมนะ แบบมัน disconnect อ่ะ โอ้โห ผมแบบตุยเลยอ่ะ อุตส่าห์แบบทำเวลาดีให้แล้วอ่ะ อีที่เหลือก็ไม่ ไม่ทันแล้วอ่ะ มันไม่ทันเวลา ตอนนี้ก็โอเคนะ เนี่ยมารอเลือกทีมกันดีกว่าว่าเราจะอยู่ทีมไหนนะ อ้าว เริ่ม เริ่มก่อนนะ อ่ะ เริ่มก่อน เริ่มก่อน ว่าขอให้แบบว่าไม่หลุดกันนะ อ๋อ ไม่ได้ อ่ะ ทันละ โอเค ไป let's go let's go ไป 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 วิ่ง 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 เดินไป เดินไป เร็วเร็วเว้ย เร็วเร็ว ไม่งั้น โดนยามยิงแน่ อ่ะ เนี่ย ขอ ขอไม่หลุดนะ ขอไม่หลุด ขอไม่มีคนหลุดนะ กดเลย กดมั่วๆไปเลย อ่ะ หนึ่ง อ่า สอง ไป โอ้ย ไม่เป็นไร กดอีก อ่า อ่า สวยครับ สวย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร สามเหลี่ยม อ่ะ สามเหลี่ยมอยู่นี้ ร่ม ร่มอยู่นี้ อ่ะ อันนี้ก็โอเค อันนี้น่าจะ น่าจะผ่านนะ ผมว่ามีโอกาสผ่านเยอะเลยแหละ โอเคครับ ตอนนี้เป็นดาวนะ อ่ะ โอเค โอเค ไม่มีใครหลุด ผมว่าได้อะ ผมแน่ ชิวไกล รอดครับ คน อ่ะ เรา เรามาดูเพื่อนนะฮะ มาดู อันนี้คนที่สามครับ ชิว ชิว ผ่านได้ ผ่านได้ เหลืออันสุดท้าย อันสุดท้ายนี้น่าจะผ่านฉลุยครับ ผ่านฉลุย เอ๊บ อ่า เอ๊บ เอ๊บ pattern pattern เดิม pattern เดิมมัน มันได้ไหมเนี่ยเอ้ย กดอะไรเนี่ย เอ้ย เอ้า มันกดทำไมอ่ะ มันอยู่ด้านล่าง เนี่ย มันลง ลง เอ้ย มันโยนเกมเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว กูจะ ไอ้เหี้ย เอา เอา โอเค มัน มันรู้ตัวนะ มันรู้ตัว กดไม่ได้ disconnect เลยแล้วกัน โอเค ผมว่า ผมตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดแล้วอ่ะ ไม่ดีนะแบบ อ่า ไม่รู้ มัน มันไม่รู้ มันก็กดออกเองเลย ตอนแรกอะมากันเยอะนะ ตอนนี้เหลือไม่กี่คนแล้วอะ เออ แย่เลย ไป let's go let's go ไปครับ ไปครับ เอา เอาเป็นกลางคืน เอาชีวิตรอดครับ แบบนี้ เออ โชคดีครับ โชคดี ผม ผมขอหลบ เพราะผมคนคนชิวนะครับ เพราะผมเป็นคนชิวนะครับ ชิวกาย ชิวกายต้องเอาชีวิตรอดนะฮะ เพราะผมเป็นคนชิวๆนะครับ เออ ต่อยกันมันเลย อ่า ใครต่อยก็ต่อยนะครับ เพราะผมชิวเอง รอดแล้ว รอดแล้ว อ่า มีใครตายบ้างไหมเนี่ย มีใครตายบ้างไหมเนี่ย <laughs> เอา มีคนตายนะ โดนลุมกระทืบตาย เย่เลย เย่เลย แบบนี้ ตีกันตายฮะ
โอเค อ่า ด่านนี้เป็นด่านห้องนะ เราต้องมือไวนะ เราต้องตามคนให้ทันนะ เพราะว่าในห้องเนี่ย เราจะต้อง มันจะมี มันจะมีบอกว่าจำกัดกันกี่คน อ่ะ เตรียมพร้อมนะฮะ ถ้าเราเข้ากันหมดก็ตุยนะครับ ถ้าเขาล็อกสามคนเราเข้าไปหกคนก็เรียบร้อยครับ ถ้าบางคนไม่ล็อกประตูก็ตายเหมือนกันนะฮะ เราต้อง คิดดีๆนะฮะก่อนจะเข้า อย่าช้านะครับ ช้า ช้าเราเป็นเศษนะครับ เป็นเศษส่วนเกินให้โดนโดนยิงตายนะ เราต้องไวๆหน่อยนะครับ เล็งคนไว้นะฮะ เริ่ม รอบแรก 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 รอบแรกกี่คน รอบแรกกี่คนนะ สอง เข้ามา ผม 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 เข้ามา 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 มา ปิดเลย ปิด ปิด สวย โชคดีครับ ใครไม่รู้ครับ อยู่ อยู่กับ เป็นวงซากุระครับ กุ๊ดจ็อบ ชิวกาย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อ่า ใครอะ อือ มีคนตายสอง เรียบร้อย เสร็จ ไป เตรียมพร้อม กี่คน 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 สอง มา มา มานี่ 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 นี่ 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 มานี่คนนึง สวย กู๊ดจ็อบมาก น้องสาว สองคนครับสองคน โอเค โอเค ไม่มีใครตาย รอบนี้รอดกันนะ รอดกัน โอเค รอบสุดท้ายครับ รอบ รอบสุดท้ายแล้ว เราจะมีใครตายกันหรือเปล่า มีใครตายกันหรือเปล่า อ่า สี่คน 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 สอง สาม สี่ โอเค ล็อก สวย สี่คนครับ สี่คน เรารอดครับ เรารอด แบบนี้ อ่า สี่คน สี่คน อ่ะ โอเค แปลว่าไม่มีใครตาย สรุปว่า ด่านนี้ ด่านนี้ตายกันไปสองคนนะฮะ เรารอดกันกี่คนเนี่ย อ่า หลายคนอยู่ อุ้ย แก่น้ำตาลว่ะ อ่า แต่ไม่รู้นะผม เคยแอบเล่นมาก่อนนะ Squid Game อะ แต่ <laughs> ประเด็นคือไม่รู้ว่าผมจะแกะน้ำตาลได้หรือเปล่า ตามตามซีรีส์นะครับ ที่เขาบอกว่าสามเหลี่ยมเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด อย่าให้เป็นรูปดาว อย่าให้เป็นรูปอันนี้นะ อ่ะ ได้อะไร โอ้ <gasps> my god ได้ดาว เฮีย โอเค รอด ฮู้ฮู้ This is a chill guy เอาครับ ตอนนี้แต่ละคนเกรงนะครับว่าเขาจะเลียยังไงนะครับ ให้ ให้มันไหวนะครับ เอา อ่า รอด มีคนรอด อ่า มีคนรอด ตอนนี้แต่ละคนเดินไม่ได้นะครับ อ่า สีแดง อยู่สีแดงครับ อ่า อีกคนหนึ่งรอดแล้ว อีกคนสุดท้าย อ่า รอดกันทุกคน ชิวๆชิวๆแปลว่า ขอถ่วงเวลาเฉยๆนะ โอ้โห หายแล้ว ด่านกระจกครับ พี่น้อง เฮีย ใครจะตายวะเนี่ย เอ้ย มีคนซื้อว่ะ ใครซื้อวะเนี่ย ใครซื้อ ใครซื้อ โกโก ใครซื้อ ใครซื้อ ใครซื้อไป เฮ้ย เริ่ม อ่า โดดไป ตายหนึ่ง ฮึบ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ โดดพลาด อ่า อ่า เอ้า กดพลาด เอ้า ไอ้ เอ้า ผมผมเผลอ โอเคครับท่านผู้ชมก็แมปนี้ก็สนุกมากเลยนะก็มันเหมือนแบบว่าเป็น Squid Game เลยเนาะก็เป็นตามกระแสใครดูใครดูแล้วใครอยากแบบว่าเอออยากเล่นอย่างเงี้ยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้พี่นะ หวังว่าผมคงจะได้ สักสองพันซับนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากละบ๊ายบายครับ